นี่สวัสดีครับเพื่อนๆนี่น้องโก๊ะจะไปเล่นข้างนอกนะเดี๋ยวดูรถก่อนไปเล่นข้างนอกกันโชคนี้หน่อยไป เลย ชนเลย ต้องลงมาเคลียร์ก่อน โอ้ย ชน โอเคโอเคโอเค นิ่งๆจ้าอยู่นิ่งๆชึบ โอเคไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยติดอะไรเอ่ยอ๋อ ไอ้ยันใสเลยดีกว่า เอ้ย เอ้ยเอ้ยหนักจริงๆ โอ้โหนู่นนู่นนู่น เด็ก อืม ปูเลย นี่ ปูตรงนี้ ไอ้ นี่อาศัยมาเทตรงกลาง อุ้ยเสียงไอโชค นี่สีเหลืองอาราม มาดูกัน อู้น้องโก๊ะพูดผิดนะเพื่อนๆสีเขียว สีเขียวอาราม มาเลยจ้ามาเลยจ้าเลขเข้ามาจ้าอ้าวไม่ใช่ ไอ้ ดินละสองกิโลจ้า สองกิโลกี่บาท ยี่สิบบาท ไอ้ยี่สิบบาท โอ้ยคอแข็งจังเลย ทึบนี่เต็มหนึ่งคันรถแล้วยี่สิบบาทจ้าโอเคจ้า โอ้โนโน ต่อไปขั้นต่อไป นี่อากาศดีนอนเล่นเลยนะเพื่อนๆอู้ สู้ อู้สู้ ว้าวแกมมาแล้ว
เซอร์ไพรส์ครับน้องโก๊ะ
โอ้
นี่
เฮ้ยนี่มันล็อกกี้ของน้องโก๊ะนี่นา
ใช่แล้วครับ
อู้ว้าว ดุนดุนดุน
มาดูรถน้องโก๊ะกันค่ะเพื่อนๆ
ดินดินดินดุนมาดุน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 
หันหน้าเลยครับน้องโก๊ะ ไม่ใช่ครับน้องโก๊ะหน้ารถครับ
อ้าว
นี่เพื่อนๆก็จะเป็นงานสร้างจากพาร์ทบูดนะคะไม่ใช่งานอ่าไม่ใช่งานสำเร็จนะคะเพื่อนๆ
นี
อ่าตร่งหัวนะคะก็จะเป็นหัวล็อกกี้นะเพื่อนๆจัดแต่งแบบเต็มเลยนะคะ
ใช่
นี่อยากสวยเลยเนาะน้องโก๊ะ
ใช่แล้วครับ
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นกันชนนะเพื่อนๆกันชนอย่างเงาเลยนะคะอ่าขึ้นมาอีกหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนาซานะคะเพื่อนๆนี่มีสองข้างเลยนะคะมีราวไฟสามราวแล้วก็ไฟปัตตาเน่หนึ่งราวนะคะเพื่อนๆนี่ตรง่นี้ก็จะมีมิชลินหกตัวนะคะข้างละสามนะคะเพื่อนๆ
ใช่แล้ว ใช ใช
แล้วก็มีป้ายตรงหัวรถนะคะ
่ มันก็มีเสาธง
ใช่แล้วเสาธงไปดูด้านข้างกัน
มาดูด้านข้าง
ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีบันไดขึ้นไปหัวเก๋งนะคะเพื่อนๆอ่ามีบังโคลนด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีหม้อลมกับท่อห้าท่อนะเพื่อนๆ
ใช่แล้วนี่เพื่อนๆดูล้อสี่ล้ออย่างสวยเลย
ใช่แล
นี่เฮ้ย้น้องโกะล้อเหมือนจะเป็นยางนะคะเพราะว่ามันนิ่มๆอ่าไปดูด้านท้ายกัน
ว โอเคครับ อ่าเดี๋ยวด้านท้าย
นี่ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกอะไรนะโกะไฟท้าย
บาง บางโคนแล้วก็ไฟท้าย
ใช่แล้วไปนะโกะ
นี่ มาด้านข้างด้านข้างก็จะมีถังน้ำมันนะเพื่อนๆแล้วก็หม้อก๋วยเตี๋ยว
นี่ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ใช่แล้วครับ
อ่านะโกะ
เฮ้ยพี่แอม
ครับ
เฮ้ยมันเปิดไฟได้นี่พี่แอม
ไหนนะโกะลองเปิด
เดี๋ยวนะก็ลองเปิดนะ
หูเพื่อนๆดูไฟอย่างสวยเลย
ว้าว
ไฟสีฟ้าด้วยเพื่อนๆ
เฮ้ยเพื่อนๆไฟมันมีรอบตัวเลย
หูหันให้เพื่อนๆดู
นี
นี่มี่ไฟตรงนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆไฟตรงกระบะนะคะ
นี่ไฟตรงตูดเป็นสีเขียว
นี่ไฟด้านท้ายก็มี
ใช่แล้ว
ว้าว
นี่ก็จะประมาณนี้
นี่เพื่อนๆยังสวยเลย
มีสเต็ปเห็นไหมเนี่ยอุ้ยมีสเต็ปว้าว
ว้าว ไฟแดนไฟแดน
แต่แต่นะแต่แต่นะแต่ไฟขมิบ
มีไหมไฟขมิบบะสั้น อ่าหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ
หมดแล้วไฟขมิบ
โอ้โหเปิดไฟเล่นเลยเหรอคะน้องโก๊ะ
ติดติด ใช่แล้วครับพี่แอมมันช่างจ้าซะเหลือเกินแสงไฟมันแทงเข้าไปในตา
มันจ้าซะเหลือเกิน
นี่เพื่อนๆรถดัมคันนี้นะคะสเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะคะเพื่อนๆเป็นงานสร้างจากอู่โอลั่นนะคะเพื่อนๆนี่ตามป้ายนี้เลยนะคะ
อืม อู
นี่เพื่อนๆขนาด้เล็กกระทัดรัดน่าเล่นมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ชิ้นงานดูละเอียดแล้วก็แข็งแรงมากเลยนะคะนี่พาร์ทบุตรอย่างหนาเลยนะคะเพื่อนๆนี่แถมเปิดหัวได้ด้วยเพื่อนๆเนี่ยมาเนาะพี่แอมน้องโกพร้อมบรรทุกดินยัง
ว้า ว ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ เนี่ย พร้อมแล้วครับ
เทเลยนะ
อืม
เอ้ย เปื้อนแล้ว
แม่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 นี
บรร่ทุกเยอะไหมคะน้องโก๊ะ
อืมไม่ตั้งเยอะหรอกครับพี่แอมเดี๋ยวขี่ไปแงะ อ่า
อ่าโอเคยัง
จริงๆก็ไม่ได้ขี่หรอกนะก็แค่เดินมาแล้วก็ถอยหลัง
อ้าวเทกลับที่เดิม
แล้วก็เท ใช่แล้วครับ ว้าว Amazing นี่นี่โอเคตำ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 
โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมขอตัวลาไปเล่นต่อก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
เฮ้ยเหมือนมีช็อกเลย เจ๋ง จุกูจุกู